ครับผม
สำหรับแนวทางงวดนี้
ครับ
เป็นของท้าววิรูปักโขทำยังไงถึงจะไปได้ละปู่เทพบอกบอกเลขมาสิ
ในความฝันแล้วใช่ไหมครับผม
ในความฝันบอกมาสินะครับ
อืม อืม
ตื่นเช้ามาผมก็ไปดูที่บ่าด้านขวาก็เห็นก็เห็นตัวเลขจริงๆนะ เอฟ ซี
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมบ่าวศักดิ์คักเอาโลดแฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับผมผมเดินทางมาที่นะครับผมสถานปฏิบัติธรรม ทิพย์สถานนะครับผมหรือว่า สำนักปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เราจะมาตามนะครับผมโค้งสุดท้าย นะครับผมกับตัวเลขของปู่เทพนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกับเลขความฝัน นะครับผมของปู่เทพนะครับผมพอดีผมได้รับโทรศัพท์จากปู่บอกว่า ปู่มีความฝันนะครับท่านผู้ชมเขาจะฝันเกี่ยวกับอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราค่อยไปฟังปู่พูดด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับผม ชมอยู่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยภาพเสียงชัดหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมใครกดไลค์กดแชร์ นะครับผมขอให้มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาปู่ด้วยกันนะครับผมวันนี้บรรยากาศนะครับผม ก็ ร้อนนิดๆนะครับผมแต่ พอเดินทางมาถึงที่นี่นะครับผมบรรยากาศก็เย็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า สถานปฏิบัติธรรมของปู่นี่ร่มเย็นมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับใครที่ยังไม่เคยได้มาหาปู่นะครับผมหรือว่าอยากจะมา หาปู่ที่สำนักก็นะครับผม จับมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผมที่บ้านกะทินะครับผมตำบลปราสาทนะครับ อำเภอห้วยทับทันนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษ นะครับผม ปู่เทพก็จะรักษานะครับผมอาการ เป็นการรักษาแบบเท้าไฟนะครับท่านผู้ชมครับผมรักษา โรคต่างๆนะครับผมเป็นการรักษาแบบโบราณนะครับท่านผู้ชม ใครที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดตลอดก็จะเห็นนะครับผมท่านผู้ชมครับที่ผมเคยได้มาถ่ายทำนะครับผมเวลาปู่รักษา นะครับผมจะมี ลูกศิษย์ลูกหาของปู่มารักษานะครับผมตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่เราลืมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมคือ อ่า ปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับผมจะมี อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมครับผมโดยเฉพาะนะครับผม ล่าสุดที่เรามีโชคมีลาภกันเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชมครับก็คืออ่างน้ำมนต์ นะครับผมอ่างมังอ่างน้ำมนต์ฐานมังกร นะครับท่านผู้ชมครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผม ที่เราเคยได้ตัวเลขนะครับผมเคยมีโชคมีลาภ นะครับผม เอาใครที่เข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์นะครับ เอฟ ซี นะครับผม ใครจำอ่างน้ำมนต์ตรงนี้ได้นะครับผม เห็นเป็นตัวเลขไหมครับผมท่านผู้ชมครับรอบนั้นก็สามศูนย์ นะครับผมก็เข้ากันเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับ ชมกันสดๆเลยนะครับผมตอนนี้ครับผมที่สำนักปู่เทพนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาปู่ด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม สวัสดีครับปู่ครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวศักดิ์ คักโรดนะครับที่กำลัง
ครับผม
ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักโรดทาง YouTube ทางแฟนเพจเนาะ
ครับผม
วันนี้บ่าวศักดิ์เดินทางมาพร้อมกับน้องนาเดีย
ครับผม
นะครับและวิสุภาพรครับ
ครับผม
วันนี้ตรงกับวันที่สิบสอง
ครับผม
เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ทุกครอบครัวก็พากันไปเที่ยว ครับ
<laughs>
บ่าวศักดิ์ก็เที่ยวหาคลิปฝาก
ครับผม
ถึง เอฟ ซี ที่ รอรับชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
วันนี้มีแนวทางดีๆฝากพี่น้องคือว่าโค้ง
อืม โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับผม
โค้งเดียวจบเลย
ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีอีกแล้ว
อืม
เพราะว่า พี่น้อง เลขหลวงปู่ทวดเป็นไงมั่ง
อืม
อย่างนี้ครับ แปลว่าให้หยุดซะแล้ว
อืม
นะ ยกมืออย่างนี้ปู่เทพก็บอกว่า ห้าแน่นอนใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่ามันเหลือหนึ่งสี่ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ครับ หลวงปู่ทวดท่านยกมือแบบนี้คือว่าหยุดได้ได้แล้ว
อืม
ไอเราไม่รู้เรื่องเราก็ตีไปห้าสี่
ครับผม อืม
ที่ไหนได้หลวงปู่แกบอกว่า หยุดได้แล้ว
หยุดได้แล้ว
ใช่หยุดได้แล้วกราบขออภัยที่พี่น้องที่ศรัทธาหลวงปู่ทวด
<laughs> ครับ
นะครับ ปู่เทพมุทะลุเอง
<laughs>
นะครับหลวงปู่ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยก็แปลว่าห้าเนาะ
อ่า ครับ
ด้วยความไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับผม
กราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวศักดิ์ด้วย หนึ่งสี่ไม่เข้าออกหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
ครับ ใกล้เคียงครับปู่
ก็ถือว่า ไม่ใกล้เคียงและสองขั้นน่ะ ก็ไม่ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ครับผม
สำหรับแนวทางงวดนี้
ครับ
เป็นของท้าววิรูปักโขนะครับ
อืม
ท้าววิรูปักโขก็คือ เนี่ยที่ศาลเรากำลังจะสร้างเนี่ย
อืม ครับผมตรงนั้นครับผม
ทำไมไม่ต่อเติมให้ท่านนะครับอยากจะต่อเติมให้ท่านอยู่แต่ว่ายังขาดปัจจัย
อ๋อ ครับผม
ยังขาดทุนทรัพย์หลายอย่าง
อืม
เราก็ได้แต่รักษาคนป่วยถ้าเป็นหมอเกี่ยวกับรักษาเส้น
ครับ ครับ
เกี่ยวกับดูฮวงจุ้ยต่อดวงดูดวงทางโทรศัพท์เผื่อจะได้ตังค์พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
เพื่อจะเก็บหอมรอมริบ สร้างโน้นนี่นั่นได้มันก็เป็นเงินจำนวนมากนะครับ
อืม ครับผม
ฉะนั้นก็รอแต่เงิน เงินอ่าเขาเรียกว่าเงินโชค
ครับผม
เงินในเมืองซับบาดาล
อืม
นะครับปีนี้ซึ่งเป็นปีมะโรง
ครับ
เลขหกเลขเก้าเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเลขแปดเนี่ย มาบ่อยมากมากเลยพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
นะครับ ยังไงผมก็จะดันสร้างท้าววิรูปักโขกับบ่าวศักดิ์
ครับผม
จงได้นะครับ
ครับผม
หลังจากที่ผมไปเผาศพคุณน้าเย็นเนาะ
อืมครับผม
แฟนแม่บ้านของอัมพล Channel ที่อยู่อำเภอสตึก
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
กลับมาบ้านนะครับ ก็มาฝันเห็นท้าววิรูปักโข
อืม
ท่านบอกว่าเอา เรามาเริ่มสร้าง กันได้แล้วมั้ง
อ๋อ
สร้างได้ยังไงก็เราไม่มีโชคลาภละปู่เอ้ย
ครับ
เอา
อืม
ยังไงก็ ลองเสี่ยงดูสักตั้งหนึ่งนะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
ใครบอกว่าพญานาคไม่รู้จักหวยไม่รู้จักทรัพย์รู้สิ
อืม
พญานาคมีอภิญญาญาณเหนือเรานะ
อืม
ครับถึงพญานาคจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริงแต่ท้าววิรูปักโขไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเด้
ครับ อืม
เป็นเทพาเป็นเทวดาที่รักษามวลมนุษย์
ครับ
เป็นเทวดาที่รักษาพญานาคราชประทานโทษทีพูดผิด
ครับผม
ทั้งสี่ตระกูลเลยเด้
อืม อืม
พญานาคน่ะมีทั้งสี่ตระกูล ทำยังไงถึงจะไปได้ละปู่เทพ
อืม
เออครับพูดอย่างนี้เนาะ
ครับ
งั้นหลวงปู่ก็บอกหวยมาสิบอกบอกเลขมาสิ
ในความฝันแล้วใช่ไหมครับผม
ในความฝันบอกมาสิ
อืม
ได้จะบอก ไปดูที่บ่าก็แล้วกัน
ครับ
บ่าด้านด้านขวา
อืม
นะครับ
อืม
ตื่นเช้ามาผมก็ไปดูที่บ่าด้านขวาก็เห็นก็เห็นตัวเลขจริงๆนะ เอฟ ซี
อืมโอ้สาธุสาธุครับ
ครับ ครับ มันยังไม่เลือนลางหรอกเดี๋ยวจะให้บ่าวศักดิ์ไลฟ์ให้ดู
อืม
นะครับ อ่าผมก็ตื่นขึ้นผมก็ไปดู หรือว่าจะให้เราซื้อคนเดียวอุบอิบบ่
อ่า
อ่าแต่ไม่ได้ปู่เทพไม่ซื้อหวย
ครับผม
ก็จำเป็นก็ต้องฝากช่องบ่าวศักดิ์
ครับผม
ให้ เอฟ ซี อ่ ลงทุน
ครับผม
ลงทุนดีกว่าลงทุน เขาเรียกว่าสนับสนุนรัฐบาลเนาะ
ครับผมฉลากกินแบ่งครับ
ครับ ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินเด้
ครับ ครับผม
นะครับ เราก็จะฝากบอกไปในช่องบ่าวสังนี่แหละบอกว่าท้าววิรูปักโข
อื
ที่ทิพสถานปู่เทพให้ซื้อตัวนี้นะ
ม
อะไรประมาณนั้น
อืม
หลังจากฝันเสร็จตื่นเช้าก็ไปดูก็เห็นเลขจริงๆนะพี่น้อง
ครับผม อืม โอ้เหลือเชื่อนะครับ
ตอนนั้นชัดมากนะบ่าวศักดิ์
ครับผม
ครับแต่ตอนนี้มันอาจจะเลือนลางไปบ้างเพราะมันเป็นเวลานานแล้ว
อืม
พอพอไปดูเลข ที่ ที่บาพระพุทธรูป
ครับผม
เห็นปั๊บ ก็ได้รับกิจนิมนต์จากช่างจรวด
อ๋อ
ศาลเท้าสิริจันทรานาคราช
ครับผม
ครับผมก็เลยไปเลย ไปปั๊บอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นเราได้ไปงานช่างจรวด
อืม อืม
แล้วก็ไปเห็นที่ศาลช่างจรวดเป็นเลขหนึ่งเก้า
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งเก้า
ครับผม
ซึ่งมันตรงกับเลขเลขที่ท้าววิรูปักโขที่ทิพสถานปู่เทพมาก
อ๋อ ตรงกันเลยใช่ไหมครับปู่
ครับแล้วไม่มีใครคิดหรอกว่าหนึ่งเก้ามันจะมาตรงกับเลขอาจารย์จะเด็ดวันที่ยกท้าววิรูปักโข
อ๋อ ใช่ใช่ครับผม
ไม่คิดว่ามันจะตรงกันนะบ่าวศักดิ์
อืม
หลังจากนั้นหลังจากปู่เทพทำพิธีบวงสรวงเสร็จใช่ไหม
ครับ
ปู่เทพก็บอกว่าพี่น้องเอ้ย ผมมาตอนนั้นมายกศาลท้าวสิริจันทรานาคราช
ครับผม
บ้านช่างจรวดเลขออกหนึ่งเก้านะบ่าวศักดิ์ตอนนั้น
ใช่ครับผมปู่
คราวนี้ไปครั้งที่สองมันจะไม่ออกเก้าหนึ่งหรือ
อืม
ซึ่งมันเป็นเลขที่นี่แหละแต่ว่าผมไม่พูดแต่ไปตรงนั้นมันก็ไปเจอเลขตัวเดียวกันอีก
ครับ อ๋อ
ครับตัวเดียวกันอีกนะ
ครับ
ที่เขียนบอกว่าบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าแต่ผมชอบเก้าหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับหลังจากผมทำพิธีพิธีเสร็จบอกกล่าวพี่น้องที่มาร่วมงานเสร็จ
ครับ
ผมก็กลับมาที่สำนัก
อืม
หลังจากนั้นไม่นานประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
อาจารย์จะเด็ดเมืองสุรินทร์ ทำพิธีขอหวยต่อที่บ้านช่างจรวด
ครับผม
ได้เลขหนึ่งเก้าอีกพี่น้องเอ้ย
ตรงกันกับเลขของปู่
ตรงกันกับเลขของปู่อีกก็ตรงกันกับเลขตรงนั้น
ครับผม ครับ
มันเป็นที่ น่าอัศจรรย์ยิ่งนะ
อืม
นะครับ มันตรงกันเลย ท้าววิรูปักโขว่า ไปดูเอา
อืม
ตรงนั้น พอจะมีทุนทรัพย์ในการสร้างไหมบ่าวศักดิ์ยังไม่ได้ไปดูเนาะ
ครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยครับปู่
ไปดูไหม
ครับผม เดี๋ยวจะไปดู
ไปดูได้เลยเดี๋ยวปู่จะได้วิเคราะห์ให้
ครับผม
พี่น้อง ปีนี้ เลขเก้ามาแรงมากเลย
อืม
เดือนนี้ก็มาแรงมากเลย ซึ่งเป็นปีมหามงคล
ครับ
ของ ทายาท
อืม
เนาะราชวงศ์เรา
ครับผม
ว่าจะตรงกันกับเลขดังไหม
อืม
ไปดูพี่น้องตัดเอานะปู่เทพบอกตัวเดียวนะ
ครับผม
นะครับเชิญ
เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับท่านผู้ชม
ครับไปดูไปดูที่พี่น้องได้เสียตังค์
นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยพร้อมกันเลยนะครับเอฟ
ครับไปดูที่เราเสียตังค์ที่เราร่วมกันสร้าง
ซี นะครับผมที่ ใช่ครับผม
ศาลท้าววิรูปักโข
ที่ เอฟ ซีได้
แต่ครับที่ เอฟ ซี โอนเงินมา
ครับผม
ร่วมบริจาคมา
อืม
แล้วก็สมทบทุนในการเช่าตะกรุดและหลวงปู่สวง
ครับผม
ครับ
ขนาดยังไม่ได้ทำพิธีนะปู่เนาะ
ครับขนาดยังไม่ได้ทำพิธีเลย
อืม
นะครับ ก็ยัง ก็ยัง
ครับ
ดูหน้าหน้าขลังอยู่
อืมครับผม
นะครับ พี่น้องเห็นเห็นไหมเห็นตัวเลขไหมช้าช้าชัดๆลองลองทายซิว่าตัวเลขอยู่ที่ไหน
นี่ครับผม
ผมเคยบอกว่าบ่าด้านขวา
บาร์ด้านขวาต้องฝั่งนี้
ครับ ยังกะแกะเลยนะครับไหนดูในโทรศัพท์บ่าวศักดิ์เจอไหม
อืม
เอาแล้วซูมใกล้ๆเจอไหมครับ
เดี๋ยว ตัวนี้ไหมครับปู่ข้างข้างขวาอ้าว
ใช่ตัวนี้เลยแหละตัวนี้เลยตัวนี้เลย
เป็นเลขอะไรเนาะครับนี่
ตัวนี้เป็นเลขอะไรเนาะพี่น้องดูเอาสิ
เหมือนเลข
ดูเอาเลยครับพี่น้องถ้ามีบุญ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอขยับอยู่มุมหนึ่งครับผม
มา ปู่เทพจะไม่บอกนะ
ผู้ท่านผู้ชมนะครับผมผมเจอแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับโอ้โห
ครับ
ขนลุกเลยนะครับท่านผู้ชมเอาสาธุสาธุนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นพระนาคปกนะครับผมท่านผู้ชมซึ่งอยู่ที่ศาล
เป็น ครับ
ท้าววิรูปักษ์เนาะ
เขาเรียกว่าเป็นไม้มะขามที่เอามาจากนครวัดนครธมนะครับ
อืม ครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางไลฟ์สดได้ชมกันก่อนนะครับ เห็นเป็นตัวเลขจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะครับผม ชัดเจนมากเลยนะครับดู
สีขาวๆเนี่ยเป็นสีแป้งสงน้ำตั้งแต่สงกรานต์นะเนี่ย
อ๋อ
ครับน้ำที่เราสง
ครับผม
แต่มันก็เกิดเป็นตัวเลขขึ้นมาเหมือนความฝันได้มันน่าแปลกนะแต่ผมไปบ้านช่างจรวดผมให้แค่เลข
อืม อ๋อ
เก้าหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเลขอะไรพี่น้องก็ดูเอาไม่รู้เลขเก้าหรือเลขอะไรพี่น้องดูเอาไม่รู้ว่าปู่เทพจะให้พี่น้องถูกไหมอยู่ที่สายตา
ครับผม อืม อืม
เอฟ ซี นะครับปู่เทพจะไม่พูดแล้วแหละว่าเป็นเลขอะไร
ครับผม อ่ะใครเห็นเป็นเลขไหนครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เอฟซีทุกท่านนะครับผม
เอาตามนั้นเลยนะครับ
ใครเห็นเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผม พิมพ์ด้วยเด้อนะครับผมทั้งยี่สิบเก้า สามสิบท่านนะครับผม พิมพ์เลยนะครับผมตรงนี้เลยในความฝันของปู่นะครับ ก็มีตัวเลขจริงๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะให้ทางช่อง YouTube ดูดูด้วยนะครับ ที่ผมเห็นเหมือนเลข ห้า ห้าแล้วก็ก็เหมือนเลขเก้าครับผมปู่
เหมือนสิแต่เหมือนเหมือนห้าห้าหนึ่งหรือเหมือนเหมือนห้าเก้าหนึ่งไม่รู้อะหรือว่าห้าเก้าแปดอะไรไม่รู้แล้วแต่ดูเองปู่ไม่รู้แหละแต่ปู่ชอบเก้าหนึ่งอะ
แต่มุมนี้ดูเหมือนห้าเก้านี่ชัดเจนแล้วครับห้าเก้าหนึ่ง
เลย
ตัวสุดท้ายตัวหนึ่งขีดสั้นๆนะครับปู่
เออ
นะครับโอ้
เป็นเลขเท้าวิรูปักโขเลขพญานาคแบบนี้แหละ
ครับผม อืม
จะขึ้นจะลงไหมอยู่ที่ เอฟ ซี นะ
ครับผม เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นเองนะครับท่านผู้ชมครับผม
ครับ ซูมดูเอาก็แล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผม ห้าเก้าหนึ่งครับปู่ชัดเจนเลยครับนี่มุมนี้นี่
แมนบอก
ครับผม ห้าเก้าหนึ่งชัดเจนเลยครับผม อ้าวตรงกับเลขศาลอ่าปู่องค์ดำ
องค์ดำ ใช่ไหม
ครับผม
ของช่างจรวดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับก็ขอให้กดแชร์กดไลค์ไป
อืม
เผื่อสายมูติลู
ครับผม
เผื่อสายพญานาคราชเขาจะได้มีโชคมีทรัพย์
นี่ ดูจากมุมดูจากมุมนี้ครับปู่นี่ นี่เหมือนห้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ
หรือว่าห้าห้าหนึ่ง
ดูเอาเอง
ห้าเก้านะครับผม
หรือว่าเราก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นเลขตัวไหนเราพูดไปแล้วกลัวถ้ากลัวมันไม่ออกทัวร์จะลง
อืม
เอฟ ซี อ่ะนะทัวร์จะลงปู่เทพอ่ะนะแต่ความฝันเป็นจริงตื่นเช้ามาปู่ก็มาเห็นเลขตัวนี้
ใช่ครับ อืม
แต่วันนั้นชัดนะแต่วันนี้เลือนลางแล้วแหละ
อืม ครับผม อืม
เลือนเลือนลางมาก
ดูกันชัดๆเลยครับผม เอฟ ซี ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมสาธุสาธุนะครับ ห้าเก้าหนึ่ง หรือว่าห้าห้าหนึ่ง
ใครเห็นเป็นตัวไหนแล้วแต่สภาวะบุญ
ครับผม
แล้วแต่ท้าววิรูปักโขคนคนเรารวยจนไม่เหมือนกันบางคนแนมเห็นหาบางคนแนมเห็นเก่าได้
อืม ครับผม
บางคนแนมเห็นแปดบางคนแนมเห็นหนึ่งแล้วแต่นะครับตัวเดียวกันพี่น้องเสี่ยงทายเอา
อืม อืม สวัสดีพี่วิไลนะครับผมถ้ามีบุญขอให้ถูกด้วยเถิดครับผมสาธุสาธุขอให้ถูกนะครับผม เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมสร้างนะครับผมองค์ท้าววิรูปักษ์ด้วยกันนะครับผม
พร้อมๆกันเพราะมันหยุดหลายเดือนแล้วมันไปไม่ได้เลย
ใช่ครับผม อืม
ก็เลยเข้าฝันนะครับ ว่าไปดูไปดูเอาที่บ่าพระพุทธรูป
โอ้ อู้เหลือเชื่อนะครับปู่
นะครับ เนี่ยเป็นรูปพญานาคอยู่ข้างในพี่น้องก็อธิษฐานเอากันแล้วกันอยู่ได้ยังไงดูเอาเองนะครับ
อืม ครับผม อืม พญานาคอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูสวยมาก เท้า ศาลก็ดูสวยมากน้ำพักน้ำแรงจาก เอฟ ซี ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับ
ครับผม สาธุสาธุนะครับผมขอให้ เอา เอฟ ซี ไหนไหนใครที่เห็นนะครับผมคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับผมอ่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมเป็นตัวไหนนะครับใครเห็นตัวไหนครับ ชัดไหมครับผมชัดไหม คอมเมนต์บอกเลยนะครับผม
พญานาคมีกี่เศียรล่ะบ่าวศักดิ์ อ้าวลองนับดูสิ
อ่ะนับเศียรพญานาคนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เออ มีเก้าเศียรกับปู่
พระ มีหนึ่งองค์
หนึ่งองค์
ครับ
ก็เก้าหนึ่งเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับผมท่านผู้ชมครับผมตัวนี้นี่ผมว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ตัวสุดท้ายนี่ขีดเล็กๆนี่ครับผม ตัวนี้มันเลขเก้าครับตัวนี้มันเลขห้าเลยนะครับผม
เหมือนมาก
ครับผมห้าเก้าหนึ่ง
พี่น้องอย่าเชื่อบ่าวศักดิ์มากนะครับดูเอาว่าเป็นเลขตัวไหนใช้ดุลพินิจคิดเอา
อื ม ครับผม
บ่าวศักดิ์ส่องส่องรอบๆอีกว่าเห็นเลขตัวไหนไหมใต้ฐานบางครั้ง
อืม
เอฟ ซี เขาจะได้รู้จะได้เห็น
ครับผม เออครับผม แม่เห็นเป็นแม่แม่ธรณีเห็นเป็นห้าเก้าหนึ่งเหมือนกันครับผม เจ้าค่ะสาธุปู่เทพด้วยนะเขาว่า สาธุสาธุครับผม เขาเห็นเป็นห้าเก้าหนึ่งครับปู่
อืม ฉะนั้นก็งวดวันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
เออก็ขออย่าให้สิบ ก็ขอให้อย่าให้ออกสิบหกนะให้ออกให้ออกสิบเก้าหรือให้ออกเก้าหนึ่งเนาะ
อืมครับผม
เออ
โอ้แต่ว่าชัดมากเลยครับ ผมก็มองผม
เหมือนเขียนไว้เลยครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เหมือนมากแต่ปู่เทพไม่ได้เขียนนะ
อืม
มันเป็นของมันเองอย่างนี้หรือว่ามีแมลงมาไต่หรือเปล่า
ก็ เหลือเชื่อนะครับปู่
ครับ
ไอ้มุมนี้ยิ่งชัดครับนี่เลขเก้าจริงๆด้วยตรงกลางเป็นเลขเก้านะครับผม อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็แนวทางนะครับผมเป็นเลขนะครับผมท้าววิรูปักษ์นะครับผมเข้าฝันปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับปู่ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าหลังจากที่กลับมาจากงานศพกับผมวันนั้นนะครับผมเป็นงานศพของน้าเย็นนะครับผมแฟนของพี่อำพล Channel นะครับผม แล้วปู่กลับมาก็มาฝันเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ยังไงก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับผมแต่ มีคนเห็นแล้วเป็นห้าเก้าหนึ่งเห็นเหมือนผมเลยนะครับผมผมก็ว่าห้าเก้าหนึ่งเหมือนกันครับผมหรือว่า ห้าห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไป คุยกับปู่อีกครั้งหนึ่งครับผมว่ายังไงบ้างเนาะนะครับผม หรือว่าปู่จะสรุปให้เราไหมว่าเป็นตัวอะไรนะครับท่านผู้ชม ครับผมปู่เขาเห็นเป็นห้าห้าหนึ่งโอ้ยห้าเก้าหนึ่งครับปู่
ห้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นเราก็ตัดเอาด้วยเด้อ เอฟ ซี
ครับผม
เพราะว่ามีแค่นี้
อืม
นะครับเพราะ หลายๆครั้งปู่จะได้หวยห้าตัว
อืม
แต่ตัวนี้เราได้สามตัว
ครับผม
พี่น้องก็ตัดเอามันถูกหรือเราจะซื้อหนึ่งห้าเก้า
อืม
หรือยังไงก็แล้วแต่หรือซื้อเอาห้าเก้า
ครับผม
เออหรือซื้อ ห้าหนึ่ง หรือเก้าหนึ่งก็พี่น้องก็จัดแจงเอา
อืม ครับผม
เราซื้อหวยไม่เป็นนอกขนาดให้แบบจะจะยัง ยังเอาไม่ได้อ่ะขนาดนี้ถ้าเอาไม่ได้วันหวยออกอย่าโทษปู่เทพนะ เออปู่เทพให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ครับผม ครับผมออก
อย่าโทษบ่าวสากด้วยเด้
ครับผม
อพี่น้องเอ้ย
คือเราตามหาตัวเลขเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกงวดนะครับผม
ใช่
เข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากัน อ่า พี่แอลลานทองบอกว่ากรุงเทพอยู่กรุงเทพครับ อยู่ที่ไหนคะ ฉันอยู่ปทุมธานีอยากรู้ว่าถูกแล้วฉันจะทำบุญยังไง เพราะไม่เก่งเรื่องนี้
ยังไงก็ขอให้ถูกก่อนค่อยว่ากันนะครับก็ขอให้ถูกแล้วเราก็ดูช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ดูไปเรื่อยๆแล้วได้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นบ่าวศักดิ์ก็จะมาทำคลิปที่ทิพย์สถานปู่เทพ
ครับ
ทุกครั้งเลย
มาทุกครั้งเลยครับผมทุกงวดเลยนะครับผม
นะครับทุกครั้งเลยตรงนี้มาถ่ายเพื่อเป็นยากระใสให้กับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
ที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะครับฉะนั้นงวดวันที่
สิบหก
สิบหกพฤษภาคม
ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี ช่องบ่าวศักดิ์
ครับผม
ทุกท่านทุกคนจงเฮงเฮงปังปังรวยๆครับ
ครับผม ขอบคุณปู่มากครับผมสำหรับอ่า